Great stuff.
สบายดีทุกคนคลิปวิดีโอนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอของเอมี่กับพ่อใหญ่กับการเที่ยวประเทศออสเตรียเมือง Salzburg เด้อมื้อนี้เฮาก็สิพากันออกไปกินข้าวตอนแลงเนาะเออเป็นแบบค่ำคืนสุดท้ายของเฮาหั่นล่ะทุกคนมื้อนี้เอมี่ก็สิเอาวิวเอาบรรยากาศดีๆดีๆตอนแลงมาฝากทุกๆคน บรรยากาศช่วงแลงๆก็เป็นบรรยากาศแบบว่าเยือกเย็นหนาวคักขนาดทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่แบบว่ายังบ่ค่ำหลายเดะนี่เป็นเวลาสี่โมงแลงเนาะทุกคนแต่ว่ามันก็ค่ำไวค่ำไวหั้นล่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังพากันย่างสิไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะเออหั้นล่ะฝั่งนั้นมันก็สิเป็นในเมืองแล้วก็สิมีร้านอาหารร้านนั่งดื่มก็หลายหั้นล่ะทุกคนเบิ่งบรรยากาศซอยเอมี่นี่นะบรรยากาศแบบว่าแบบดีคักขนาดเสียดายแต่ว่ามันก็หนาวโพดเนาะทุกคนเนาะกะมื้อนี้มันก็เป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วเราก็สิพากัน ย่างเลาะอยู่ในเมืองไปก่อนหั้นล่ะพอดีว่ามื้อที่เรามาฮอดมื้อแรกเนาะทุกคนเนาะเราก็ย่างเลาะยามมื้อเว็นหั้นล่ะพอดีว่าเราก็พากันกลับไปนอนพักผ่อนไวหั้นล่ะเราก็เลยบ่ได้เห็นวิวเห็นบรรยากาศช่วงแลงๆแบบนี้หั้นนะทุกคนบรรยากาศตอนแลงก็ได้อารมณ์ไปอีกอารมณ์หนึ่งเนาะทุกคนเนาะพอดีว่ามันก็ มีแสงไฟก็สะท้อนใส่ตึกสะท้อนใส่โบสถ์หั้นล่ะก็งามงามทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เนาะอากาศมันก็หนาวแรงหั้นล่ะคนก็เลยแบบ บ่ค่อยออกมาย่างปานใดเออแต่ว่าเอมี่กับแฟนเนาะทุกคนเนาะอันเราก็สิพากันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารอยู่เทิงแบบว่าเทิงเนินเขาที่เอมี่มาฮอดมื้อแรกหั้นนะทุกคนพอดีว่ามาฮอดแล้วมันก็ปิดเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่เลาก็บ่ยอมอีกทุกคนเบิ่งพู้นน่ะฟ้าวย่างไปแบบสุลู่จุลู่ไปคนเดียวเลยแบบบ่ท่าเอมี่เลยเราก็จะขึ้นไปเทิงนี่ล่ะเออมันสิมีร้านอาหารแบบว่าแบบ เอ่อเป็นร้านอาหารคล้ายๆคือแบบว่า เอ่อเอมี่จะเว้าแบบนี้เนาะอันแบบอาหารแบบคล้ายๆคือโรงเบียร์เยอรมันหั้นนะทุกคนเว้าสไตล์ไปแบบนี้ล่ะ มื้อนี้อ้าเพิ่นก็เปิดซะมื้อนี้ก็ได้ก็ถูกใจผู้ใหญ่แล้วเห็นบ่เข้ามาแบบสิได้อารมณ์แบบนี้เลยทุกคนแบบ แบบสไตล์แบบมีพวกตกแต่งเป็นสัตว์เป็นอิหยังไปเนาะแล้วเพิ่นก็ผลิตเบียร์อยู่นี่นำเดะนี่เลาก็เลยแบบว่า ก็เลยอยากมาหั้นล่ะเบิ่งดูนี่ทุกคนอ่าอารมณ์เห็นบ่กะโต๊ะนั่งรวมกันได้หั้นนะเออแบบแบบสไตล์แบบสบายสบายหั้นล่ะทุกคนมาฮอดแล้วเราก็แน่นอนก็พากันสั่งเบียร์มากินเอมี่กับพ่อใหญ่ก็ได้ทุกคนเออก็แบบว่าก็ลองไปก็หลายรสชาติเดะเออพ่อใหญ่ก็ว่าเอาซิมไปก่อนเอาเอมี่ก็ซิมไปจั่งซี้นะทุกครั้งที่แบบว่าเราไปร้านเบียร์ร้านเหล้าอิหยังต่างๆเนาะพ่อใหญ่เลาก็สิให้เอมี่ซิมก่อนหั้นล่ะทุกคนข้อยแซ่บอันใดข้อยก็กินอันนั้นนะคันบ่แซ่บเลาก็กินเนาะเพราะว่าผัวข้อยเลาก็ บ่ติบ่หิหั้นล่ะเว้าเรื่องแบบนี้ก็ได้เออหั้นล่ะแล้วก็มื้อนี้เราก็สั่งซุปมากินเอาแก้หนาวทุกคนเอาแล้วก็พ่อใหญ่เลาก็สั่งสลัดมากินเนาะเออก็แชร์กันไปล่ะเอมี่กับแฟนก็ได้ทุกคนซุปอิหยังบุอันนี้ก็ได้แต่ว่าก็อันมันมันแบบว่าเป็นทอดหั้นนะเอมี่ก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะเออเพิ่นทอดแล้วเพิ่นเอามาใส่ซุปมันก็เลยออกมันๆหั้นล่ะแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังก็กินไปทุกคนก็แซ่บหั้นล่ะ อันหูบน้ำร้อนๆไปสิได้อุ่นๆเนาะเออแล้วก็ อาหารของเอมี่มื้อนี้เอมี่ก็สั่งริซอตโตมาเนาะริซอตโตอันบักอึหรือว่าริซอตโตฟักทองหั้นนะเอมี่ก็บ่เคยกินจักเทื่อเดะทุกคน แล้วก็มีอันท็อปปิ้งด้วยเป็ดหั้นล่ะและอันนี้ก็เป็นอาหารของพ่อใหญ่เนาะก็เป็นแบบ เลาว่าเป็นซี้นหมูที่แบบว่าหมูอ่อนๆหมูตัวน้อยๆหั้นนะทุกคนเลาก็กินกับมันบดเนาะ อาหารของเอมี่กับพ่อใหญ่มื้อนี้ถูกปากคักขนาดอาหารอยู่นี่น่ะแซ่บแซ่บทุกคนอาหารของเอมี่น่ะก็แซ่บขนาดเดะบ่คือที่แบบว่าเรามากินมื้อแรกหั้นแบบเอ่ออีกร้านหนึ่งหั้นนะคือแบบกลิ่นมันแรงหลายโพดเป็นกลิ่นแบบ เป็นแบบเอ่ออาหารแบบพวกคล้ายๆคือพวกสัตว์ป่าหั้นนะกลิ่นมันก็เลยแรงเอมี่ก็เลยบ่มัก มื้อแรกมาเอมี่กินไปก็น้อยเดียวเนาะแต่ว่ามื้อนี้กินไปจนว่าเบิดเลยเอมี่ก็ได้อิ่มแท้ อิ่มว่าทุกคนเออแบบด้วยความที่แบบว่าแบบ เอ่อเพิ่นให้มาหลายโพดหั้นล่ะแล้วก็มื้อนี้เนาะหลังจากที่เราก็พากินข้าวเสร็จแล้วเนาะเราก็พากันย่างกลับเด้ทุกคนย่างกลับก็ไกลไกลดอกแต่ว่าก็บ่เป็นอิหยังพอดีว่า กินอิ่มหลายเราก็เลยพากันแบบอ่าแบบอยากย่อยอาหารไปนำหั้นล่ะทุกคนเออหั้นล่ะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้เอมี่ก็ฝากไว้แต่ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวเราก็จั่งมาเจอกันมื้ออื่นอยู่ Stuttgart เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย